สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราพูดตรงๆเลยค่ะว่าวันนี้ A จะมารีวิวรองพื้นค่ะต้องบอกก่อนเลยว่ารองพื้นตัวนี้นั้นทางเราซื้อเองเนื่องจากว่าด้วยความที่ AeBong นั้นเป็นคนชอบเสพรีวิวรองพื้นมากเป็นคนบ้ารองพื้นแหละเอาง่ายๆก็คือดูไปหมดเลยของเมืองนอกเมืองนอกก็ดูนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นรองพื้นใหม่ๆแปลกๆที่ไม่ค่อยเห็นคนไทยหยิบมารีวิวเลยแล้วก็มีตัวนี้ตอนที่เขาเพิ่งออกมาเนี่ยเอรู้สึกแบบเฮ้ยฝรั่งรีวิวได้เวอร์มากปกปิดดีมากแล้วก็ผิวสวยแบบดีจริงๆก็ไม่รอค่ะไม่มโนหารีวิวคนไทยก็แล้วไม่เจอเลยสักคนเดียว ก็เลยไปซื้อค่ะซื้อมาลองเลยละกันรองพื้นที่เอพูดถึงนะคะนั่นก็คือรองพื้นของ GIVENCHY ค่ะรุ่น Teint Couture Everwear นะคะอยากจะบอกว่า ดี มาก มากอันนี้ถือว่าเป็นรองพื้นของ GIVENCHY อันแรกในชีวิตของเอเลยก็ว่าได้นะที่ซื้อแล้วก็ใช้จริงๆวันนี้ก็เลยทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันคือเราหารีวิวคนไทยคือแบบไม่มีเลยตอนนี้นะก็เลยรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะต้องบอกก่อนว่าคำเคลมคำแรกที่ทำให้เอซื้อรองพื้นตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราดูรีวิวของต่างชาติแล้วเนี่ยเขาเคลมว่าติดทนยาวนาน 24 ชั่วโมงแล้วก็สบายผิวอีกด้วยนะจ๊ะเขาว่าอย่างนั้นนะทุกคนทางเรานะคะเห็นคำเคลมขนาดนี้กล้าเคลมขนาดนี้เราก็เลยแบบอ่ะจัดไปเลยจ้ะเอก็เลยลองใช้เลยค่ะทุกคน 24 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 24 ชั่วโมงที่เอใช้รองพื้นรุ่นนี้ของ GIVENCHY เนี่ยผิวออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนอื่นทุกคนลองไปดูเนื้อกันแบบใกล้ๆชัดๆกันเลยค่ะเอรู้สึกว่า finishing ผิวที่ได้อะไม่ได้เป็นผิว matte แล้วก็ไม่ได้เป็นผิว glow ฉ่ำเปียกขนาดนั้นแต่เหมือนผิวจริงๆมีความแบบอิ่มน้ำนิดๆดูผิวสุขภาพดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ไม่มีน้ำมันเลยดังนั้นเนี่ยคนที่มักอุดตันเพราะน้ำมันเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะรวมถึงคนผิวมันใช้ได้ไม่ต้องห่วงว่าจะมันเกินไปนะไหนๆเอก็ทารองพื้นแล้วนะคะก็เลยจะนั่งอยู่แต่ในบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเราก็จะใช้ชีวิตปกติวันนี้เราก็เลยถือโอกาสออกมาข้างนอกซะเลยค่ะวันนี้เนี่ยจะลองไปประเดิม outlet ที่ใหม่นะคะเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยค่ะนั่นก็คือสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะคะอยู่ไกลมากค่ะทุกคนอยู่แบบเลยสุวรรณภูมิไปอีกนิดนึงนะคะก็เนี่ยกำลังเดินทางไปก็ไม่รู้ว่ารองพื้นเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเพราะว่ามีแบบอารมณ์แบบคิดว่าต้องร้อนแน่ๆถึงแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ Adidas ปะทะ Nike ซึ่งคนต่อแถวเยอะมากแนะนำว่า ควรมาสัก <laughs> ให้พ้นจากช่วงนี้ไปก่อนเจอใครคะให้ทายค่ะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักโฆษณาโดฟอะค่ะทุกคน <laughs> โฆษณาโดฟนึกออกปะนึกออกยังนึกออกยัง
สวัสดีค่ะวันเดอร์พีชค่ะ
เรากำลังหา
แปลกๆแต่ว่า
EVEANDBOY หาไม่เจอค่ะ
เราต้องเดินกลางแดด
ทำไมเราต้องเดินให้ร้อนไม่เข้าใจ
ร้อนอะ
อ่ะทุกคนค่ะต้องขออภัยจริงๆเพราะเมื่อกี้คือข้างในคนเยอะมหาศาลมากที่เห็นนั่นคือแวบหนึ่งแล้วคือหลังจากนั้นก็คือไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอีกเลยนะคะเนื่องจากว่าคนเยอะทุกอนูมากๆแต่ว่าเรามีการเดินเข้าเดินออกแล้วก็อากาศก็อึมครึมมีการใส่แมสก็มีการอบนะคะก็ดูผิวของเรานะคะเป็นยังไง นี่เอาเป็นว่านี่คือรองพื้นผ่านมา ใช้รองพื้นแต่10 โมง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะจ๊ะก็เกือบครึ่งวันและ รอต่อไป ว่า24 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะก็4 ทุ่มแล้วก็ครบ 12 ชั่วโมงเต็มนะคะที่เอทารองพื้นเอมีการเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยนะคะแต่ว่าหน้าเราก็คือ ไม่ได้ลบเลยค่ะเพราะว่าเราจะทดสอบจริงๆว่า24หรือเปล่าอันนี้คือ12 ชั่วโมงผ่านไปอะทุกคนดูผิว เริ่มมีการแบบเห็นบ้างเนาะเนี่ยอันเนี้ย เห็นแต่ถามว่าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราอะใส่แมสด้วยแล้วก็พอใส่แมสอะบางทีมันก็เปื้อนไปเปื้อนมานะคะมันก็เลยมีหลุดบ้างซึ่งรองพื้นอันนี้ใส่แมสก็คือเปื้อนแมสนะจบเพราะว่าเนื้อเขาไม่ได้เป็นเนื้อ matte แบบ matte matte ไม่ใช่นะทุกคนส่วนเรื่องควบคุมความมันเอรู้สึกว่าควบคุมความมันได้ค่อนข้างดีมากๆเพราะว่านี่ก็คือเอาจริงๆนะ ไม่มันเพิ่มเลยที่เห็นเงาๆเนี่ยก็คือเป็นไฮไลท์ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะที่เราทาดู Morning ค่ะทุกคน <laughs> Sorry จริงมึนดูหน้าแบบมึนๆมากนี่เพิ่งตื่นเลยนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้าพอดีเลยก็คือครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะที่เอทารองพื้นนะ ทุกคนดูผิว นี่คือ 24 ชั่วโมง นี่นะคะ ตรงรอยที่เป็นรอยสิวเยอะๆทุกคนดูสิ ก็โผล่ขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าเอนอนดิ้นไปดิ้นมานะคะนี่ก็คือเอรู้สึกว่ารองพื้นยังเหลืออยู่บนหน้าประมาณ 50-60% อะให้ดูผิวส่วนตรงอื่นก็ยังดูเรียบเนียนยกเว้นตรงรอยสิวตรงนี้ตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มที่เรานอน ถูไปถูมากับหมอนนะคะก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้เอทำการเช็ดผิวออกหมดแล้วนะคะไม่มีรองพื้นอยู่บนหน้าแล้วนะคะให้ดูเลยอันนี้คือรอยสิวเดิมเห็นไหม เนี่ยก็คือถ้าเทียบกับเมื่อกี้เลยนะจะเห็นน้อยกว่านี้นะ นี่คือผิว แล้วก็ที่สำคัญคือทดสอบว่า 24 ชั่วโมงผ่านไปจริงสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องคิดแน่เลยว่าแบบมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือการอุดตันนะคะขอ firm ตรงนี้ว่ายังไม่มีสิวใหม่เกิดขึ้นยังไม่มีการอุดตันเกิดขึ้นนะวันนี้ <laughs> นะจ๊ะแล้วรู้สึกว่าผิวก็ยังแบบปกติไม่ได้รู้สึกว่ามัน มีผดหรืออะไรเกิดจากสิ่งสกปรกอุดตันนะคะ ถือว่าอันนี้ทำได้ดีนะ สำหรับเฉดสีที่เอใช้นะคะคือ Y305 ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่จะซื้อรองพื้นรุ่นนี้นะคะ แนะนำให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ หรือง่ายๆเลยก็คือใน Sephora มีขายนะคะ ซึ่งเฉดสีเขาเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะมากทุกคนถึง 21 เฉด มีทั้งโทนชมพู แล้วก็โทนเหลืองนะคะ ลองไปดูนะ แต่สำหรับสีที่เอรู้สึกว่าโอเคกับผิวก็คือ Y305 ถ้าเกิดสังเกตเมื่อกี้ผิวพอลงบนผิวอะมันจะเหมือนเข้มกว่าผิวนิดนึงใช่ไหมเป็นทางเหลือง รู้สึกว่าพอมัน drop กว่าผิวประมาณครึ่งเฉดอะไรเงี้ยลงบนผิวแล้วดูผิวสวย แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบขาวกว่าผิวเนี่ยก็มีนะ ทุกคนก็ลองไปดูได้เพราะว่าเฉดสีเขาเนี่ยเยอะมากจริงๆ แนะนำให้ลองนะคะสำหรับราคานะเอรู้สึกว่าราคาโอเคมากในราคา 2,150 บาท ถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ high-end นะคะ แล้วก็รู้สึกดีแต่ว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงรองพื้นของ GIVENCHY เท่าไหร่ทำให้พอลองใช้ตัวเนี้ยก็มีความแบบเปิดใจมากขึ้นอยากลองรุ่นอื่นของ GIVENCHY อีกนะ แต่พอเจอตัวนี้เข้าไปคือเราชอบเลยแหละ happy ผิวสวยผิวดีมากๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวตัวนี้สำหรับตัว Teint Couture Everwear นะคะ หวังว่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารีวิวรองพื้นตัวนี้อยู่นะคะ ย้ำอีกรอบตัวนี้เราซื้อเองนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดไปในคลิปเนี่ยเราใช้เองเราพูดตรงๆไปเลยนะ ย้ำอีกรอบว่าด้วยความเฉดสีเขาเยอะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆให้ไปลองเฉดสีที่เคาน์เตอร์เองเลยจะดีกว่านะคะ ลองเสร็จแล้วก็ลองเดินดูแบบเดินออกไปข้างนอกนู่นนี่นั่นสักแป๊บนึงแล้วค่อยกลับมาซื้อนะ เพราะว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ การ oxidize ของรองพื้นเนี่ยกับผิวแต่ละคนก็ย่อมไม่เหมือนกันนะคะ แนะนำว่าให้ไปลองก่อนเผื่อมันจะ drop หรือมันไม่ drop เนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเตือนไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยเวลาเอมีคลิปใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ หรือว่าสามารถติดตามเอได้ที่ช่องทางอื่นๆตามนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย